เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ดูกันด้วยนะผมวันนี้อยู่ใน Superbox Siege Defense กันนะครับผมในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาตัวละครลับนะผมเนื่องจากมีน้องคนหนึ่งเขาขอมานะเหมือนคลิปแรกที่ผมสรุปไปผมไม่ได้บอกวิธีหานะผมบอกแค่ว่ามันมีเฉยนะผมส่วนแล้วก็จะมาดูตัวละครที่ปรับใหม่ในวันนี้ไว้ผมว่ามีตัวอะไรกันบ้างครับผมถ้าผมไปลองมาแล้วก็ยังมีประมาณ สามสี่ ตัวนะปรับไปนิดนึงผมไม่ได้ปรับอะไรมากนะปรับแค่แอนิเมชันตอนโจมตีหรืออะไรเฉยๆผมส่วนตัว nerf นั้นมีตัวหนึ่งครับผมโดน nerf หนึ่งตัวนะตัวละครอะไรนั้นท่านผู้ชมน่าจะเห็นจากปกแล้วผมว่าตัวอะไรนะผมเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการหาตัวละครใหม่ครับผมตัวละครใหม่หนึ่งตัวนะเป็นตัวละครลับครับผม ซึ่งตัวละครนี้อยู่ใน tier no ผมอยู่ตรงนี้ครับผมเป็น tier ล่องหนนะมองไม่เห็นนะผมเป็น tier มองไม่เห็น tier no ครับผม เลื่อนลงไปจนสุดขอบเลยนะผมนี่เขาอยู่ตรงนี้ผมเป็นปาปิย้อยใช่ <laughs> อยู่ตรงเดียวกับลักบันนี่ครับผมราคาหนึ่งทีเหมือนกันนะครับผมไม่สามารถใช้ได้ในผู้เล่นปกติผมเขียนระบุไว้แล้วก็เป็นตัวละครที่มาจากหลายจักรวาลนะผมวิธีหาตัวนี้ก็เหมือนกันนะผมเหมือนกับตัวละครลักบันนี่นะผมวิธีหาก็คือ เราต้องมีหน้าต่างเอออะไรวะ tester hack นะผมอยู่ตรงนี้นะเป็นหน้าต่างสีแดงผมเราต้องมีนะนั่นแหละผมวิธีหามีแค่นี้แหละ <laughs> สั้นๆนะผม ถ้าใครอยากทำก็ต้องไปติดต่อแอดมินที่ Discord นะผม ถ้าเราเป็น content creator ไปติดต่อเขานะ เป็นหน้าต่างที่ได้ยากกว่าหน้าตาเอยหน้าต่างโทรอีกนะผม ก็ประมาณนี้ผมวิธีหาปาบิยอยนะความสามารถบอกเลยว่าโกงมากผมได้มา โอเคผมเดี๋ยวเริ่มมาจากตัวละครที่ปรับใหม่กันดีกว่าครับผมไป เอ้ยเดี๋ยวก่อนไปเรื่องนึงครับผมตัวละคร Titan Speaker ทั้งสามตัวนี้ผมสอนหาหมดแล้วนะผมบูมบ็อกสามตัวนี้นะยังมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าสอนหาผมผมสอนหาหมดแล้วผมไล่ดูคลิปได้เลย แล้วก็อีกร่างหนึ่งครับผมเห็นมีบางคนยังมาคอมเมนต์ให้ผมสอนหาผมก็คือตัวนี้ครับผมไททันบูมบ็อกเป็นร่าง coming soon นะมันเขียนบอกอยู่ว่าผมว่ากำลังมาโปรดติดตามรอผมมันยังไม่มาผมในท่านร่างนี้นะต้องรอผม improve ไททันบูมบ็อกตัวนี้ยังไม่มาผมรอไปก่อนนะมันยังไม่มีในเกมในตอนนี้ผมต้องรอมาก่อน coming soon นะผมโปรดรอ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูเริ่มดูตีตัวปรับใหม่กันดีกว่าครับผมนอกเรื่องมานานแล้ว โอเคครับผมตัวละครตัวแรกผมที่โดนปรับมานะ เดี๋ยวผมเริ่มจากตัวนี้กันนะผมเป็นตัวซอเบตนะ ตัวนี้ผมไม่เคยใช้ผมเป็นซอเบตร่างแรกนะเจ็ดพัน point ผมกดซื้อไปเลยแล้วกัน ไม่เคยใช้ผมผมก็ไม่รู้เลยว่ามันปรับอะไรมานะ แต่จากที่ดูแล้วจากที่ดูมาก็น่าจะโดนปรับเรื่องท่าเดินเฉยๆผมในแอนิเมชั่นตอนยืนนะไอตอนแอนิเมชั่นตอนยืนเนี่ยโดนปรับทุกตัวผมไททันส่วนใหญ่ ท่าโจมตีก็ประมาณนี้ผมยังไม่เคยรีวิวเลยตัวนี้ มีท่าโจมตีไทเลอร์โจมตีก็ท่าปล่อยแสงเลเซอร์ อุ้ยอุ้ยทำไมมันดูไกลจังผมท่าเลเซอร์เขาดูโคตรไกลอ่ะ มันดูไกลขึ้นไหมหรือมันเท่าเดิมตัวนี้ไม่เคยใช้ครับผม มีท่าอื่นอีกไหมตัวเนี้ยซอเบตร่างแรก มีท่าใช้เลื่อยทุบนะครับผม มีท่าอื่นอีกไหมมีท่ากระทืบปกติไม่มีอะไรแล้ว น่าจะมีแค่นี้ผมไททันซอเบต ปรับเรื่องแอนิเมชันตอนยืนเฉยๆครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมากนะ ปิ้วหมดแล้วน่าจะหมดแล้ว skill ตัวนี้ไม่เคยใช้ครับผมมีแค่สองสาม skill เอง ตัวต่อไปก็เป็นไททันบูมบ็อกนั่นเองครับผม ไอ้ร่าง coming soon ก็เหมือนที่บอกครับผมต้องรอเร็วๆนี้เขาบอกว่าเร็วๆนี้ครับผมแต่มันผ่านมาหลายอัปเดตแล้วนะตัวไปที่ปรับใหม่ก็คือตัวนี้ครับผม ห้าพัน point นะไททันบูมบ็อกร่างอัปเกรดตัวเติมครับผมร่าง ห้าพัน point ตัวนี้ผมสอนวิธีหาไปแล้วครับผมทุกทุกทุกร่างเลยนะในไททันบูมบ็อกสอนหาหมดแล้วครับผม ปรับตอนยืนใหม่นะผมตัวนี้แอนิเมชันตอนยืน ตอนบินเห็นน้องมาคอมเมนต์ว่าตอนนี้มันบิน smooth ขึ้น smooth ขึ้นไหมทุกท่านผู้ชมผมว่าก็เหมือนเดิมนะสำหรับผม ตอนยิงก็เหมือนเดิมไหมอ่ะ น่าจะไม่เหมือนเดิมตรงที่มันมี T-pose นะผมปกติไม่มี T-pose ใช่ไหมปกติจะชักยิงเลยอันนี้มี T-pose เพิ่มเข้ามาผมนี่ <laughs> มีอ้าแขนก่อนยิงใช่ไหมหรือผมลืมไปเองเพราะผมไม่ได้สังเกตเลยผมตอนยิง ส่วนท่า G นั้นเหมือนเดิมไหมเนี่ยน่าจะเหมือนเดิมผมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ ยิงเหมือนเดิมปรับแอนิเมชันตอน ไอ้อะไรวะตอนยืนอย่างเดียวใช่ป่ะเนี่ยกับท่ายิงนิดนึงครับผมมีแค่นี้นะที่เหลือเหมือนเดิมครับผมไม่ได้ปรับอะไรมาใหม่ละ ไปตัวต่อไปกันนะผมปรับนิดนึงไททันบูมบ็อก ตัวต่อไปก็คือโคนเมดนั่นเองครับผมตัวละครนี้ปรับแอนิเมชันมานิดนึงนะซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วผมแต่ผมยังไม่ได้บอกแบบเต็มที่ว่าผมว่าโดนปรับอะไรมาบ้างนะตัวนี้ ในคลิปสรุปผมให้ดูไปแล้วนิดนึงครับผมรู้ว่าปรับอะไรบ้างมาผมท่ายืนเขาปรับมานะนะผมนี่ท่ายืนใหม่ครับผมปรับใหม่นิดนึงท่ายืน skill นี้ก็ยังเหมือนเดิมครับผมถ้าปล่อยเลเซอร์ท่ายิง เนี่ยถ้าปืนเขาเปลี่ยนนะผมเป็นการใช้มือยิงนะแต่ก่อนจะมีปืนนะผมอันนี้ใช้พลังจากมือเลยยิงได้ แต่ตอนยืนก็ประมาณนี้มีอะไรอีกไหมท่า dance ล่ะเดี๋ยวลองท่า dance กันนะผมนี่ summon เหมือนเดิม รอท่า dance กันนะผม dance ปุ๊บ ท่า dance เปลี่ยนไหมครับผม มีการพุ่งตัวขยับนิดนึงแต่ก่อนมีไหมจำไม่ได้แล้วครับผม <laughs> ลืมไม่ได้ใช้เลยตัวนี้ก็ประมาณนี้ผมปรับมาท่ายิงกับท่ายืนนะครับผมที่เราปรับอะไรมาบ้างก็สังเกตกันเองครับผม เดี๋ยวไปตัวต่อไปกันท่าเลเซอร์เหมือนเดิมปิ้วปิ้วเมื่อไหร่ผมจะได้ร่างสองมาเนี่ย ตัวต่อไปครับผมไททันเทเลสโคปตัวนี้ครับผมตัวศูนย์ point นะเป็นตัวเติมหนึ่งตัวผมราคาร้อยกว่า Robux นะผมจำราคาที่เนี่ยชัดไม่ได้แล้วผม ปรับอะไรมาบ้างเนี่ยเหมือนตัวตอนยืนเขาจะปรับนะผมมีขาสี่เหลี่ยมโผล่ออกมานะ มีอะไรปรับอีกไหมตัวนี้ท่าเลเซอร์ผมไม่จากท่าเลเซอร์เลยเหมือนเดิมว่าผมปล่อยเลเซอร์มันไกลขึ้นไหมเนี่ยหรือผมคิดเองท่านจะคิดไปเองครับผมต่อไปถ้าปล่อยบองเกงกีนะผมเหมือนเดิมไหม ชาร์จระเบิดตูมอันนี้เหมือนเดิมผมบองเกงกี ท่าต่อไปต่อย combo เหมือนเดิมครับผม ต่อไปท่ากระทืบ ปุ๊บเหมือนเดิมนะท่าสุดท้ายท่ากลางโล่ เหมือนโล่จะมีแอนิเมชันนิดนึงครับผมท่ากลางโล่ก็ประมาณนี้ผมที่ปรับมานะ ถ้าบินก็เหมือนเดิมผมไม่มีอะไรเปลี่ยน ถ้าบินเหมือนเดิมนะผมก็ประมาณนี้ผมตอนตายมีแอนิเมชันนิดนึงด้วยผมตอนตาย ตัวละครตัวต่อไปนั่นคือเจ้า Party Telescope นั่นเองครับผมตัวละครเขียวเขียนเอาไปนะเก่าไปแล้วครับผมก็คือเป็นตัวละคร limited ที่หาไม่ได้แล้วในตอนนี้ใครมีก็โชคดีไปครับผม สิ่งที่ nerf มานั่นก็คือเรื่อง damage ที่ลดลงครับผมไปอย่างมากเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ skill บอลแดงครับผม มี cooldown ตอนต้นนะตอนกดมาใช้งานนะผมผมผมไม่สามารถกดออกได้เลยตอนเนี้ยกดแล้ว skill ไม่ออกมาผมคือเขาไม่ปาบอลแดงเลยนะ cooldown กี่วินาทีไม่รู้ว่าผมใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะตอนนี้ แต่นานมากเลยว่านานโคตรๆเลยผมผมกดออกไม่เอกดไม่ออกเลยผม skill บอลแดง เพี้ยงออกไปไม่ได้เลย Damage ก็ลดลง skill บอลแดงก็โดน nerf ครับผม ส่วนความเก่งนั้นบอลแดงก็ยังลบมอนได้ทุกตัวอยู่ดีครับผม นะ ก็ประมาณนี้ครับผม ผมว่าจริงมันไม่ต้อง nerf ก็ได้นะตัวละครตัวนี้ส่วนใหญ่เขาเล่นสนุกกันอยู่แล้วผมเรื่องใช้งานไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมตัวละครปาร์ตี้เทเลโคมนะ nerf ไปก็นั่นแหละ ก็เก่งเออหรือความเก่งก็ลดลงไปเยอะนิดนึงครับผมไม่ได้ลดไปเยอะมากนะก็ยังใช้ได้หนุกๆอยู่ครับผม ตอนนี้ผมก็ยังกดไม่ได้อยู่ดีเนี่ย cooldown กี่วิมาเนี่ยโคตรนานเลยผม skill บอลแดง ก็โดน nerf มาผมเจ้าปาร์ตี้เทเลโคมนะตัวละคร limited ตัวนี้ ใครที่มีก็มาเล่นก่อนนะผมสนุกไปนะ ไปตัวต่อไปกันดีกว่าครับผมที่โดนปรับ ตัวละครตัวต่อไปผมตัวสุดท้ายแล้วนะผม นั่นก็คือ Improved Titan Telescope นั่นเองผมร่างสองนะร่าง สองหมื่นห้าพัน point นะผม ปรับมาแอนิเมชันนะผมไม่ได้โดน nerf มาปรับแอนิเมชันมานิดนึงครับผม ตอนยืนเปลี่ยนไปนิดนึงเพิ่มขาสี่เหลี่ยมงอกออกมา
Huh?
มาดูกันว่าเขาปรับอะไรไปบ้างผมแอนิเมชันโมเดลก็เหมือนเดิมนะเพิ่งสังเกตนะมีอะไรทองๆตรงนี้ด้วยเหมือนแผ่นซีดีเลยมาดูกันผมปรับอะไรบ้าง เริ่มจากท่าบินตอนบินเหมือนจะปรับนิดนึงครับผมนี่ มันดูบินเท่ขึ้นนะดูมันดูสมจริงดู smooth ขึ้นนะครับผมท่าบิน ปรับนิดนึงต่อไปก็เป็นอะไรต่อเนี่ยนี่ท่าบินนะครับผมลงก่อนปุ๊บต่อไปท่าไฟเหมือนเดิมนะผมท่าบนไฟเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยน ปล่อยไฟเหมือนเดิม ตอนปล่อยยังเหมือนเดิมผมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะต่อไปนะผมท่านี้ผมท่านี้เปลี่ยนนะ gravity ผมนี่นะจะมีชั่นตอนดูดก่อนนะผม แล้วก็ฟาดตุ๊บเด้งอีกรอบหนึ่งเปลี่ยนไปนิดนึงครับผมไม่ใช่ตอนดูดท่าฟันเหมือนเดิมนะครับผมท่ากลางโล่เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะท่ากลางโล่ยังเหมือนเดิมมีอะไรอีกไหม damage เรื่อง damage ผมไม่รู้ว่าเดิมมันปรับเปล่านะผม แต่เห็นส่วนใหญ่มีแต่แอนิเมชันนะที่เปลี่ยนจากที่ผมดูแล้วนี่คราดืบท่ายิงก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยน damage ไม่รู้ว่าเพิ่มหรือเปล่าครับผมถ้าปิดคอก็ยังเหมือนเดิมผมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะเปิดปิดคอเหมือนเดิมถ้า X ก็ยังมีเป้ายิงเหมือนเดิมผมโอเคผมก็ประมาณนี้กับตัวละคร Improved Titan Telescope ที่ปรับมาผมแล้วก็คลิปในวันนี้ด้วย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันถึงตอนนี้ครับผมฝากคนกดติดตามกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยครับผมขอบคุณทุกคนเข้ามาดูครับผมใครชอบนี้ฝากกดไลค์ด้วยผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วผม bye ขอบคุณเข้ามาดูครับผมไปแล้ว